สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาทำฝ้าแขวนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการถ่ายระดับน้ำก่อนนะครับ อันดับแรก ไปติดตามกันได้เลยครับ น้องเดียวนี้เราเริ่มจากถ่ายระดับน้ำให้ได้ระดับแล้วเราก็ขีดไว้นะครับ เอาขีด mark ไว้ก่อน ขีด mark ไว้ พอได้ระดับแล้วเราก็ออกไปเลยครับ ขีดทั้งสี่มุมนะครับ พอขีดทั้งสี่มุมแล้ว เราก็ จะมาใช้ตลับเมตรวัดขึ้นเอาว่าเราจะต้องการระดับที่เท่าไหร่ ครับไปแล้วเราก็ใช้ตลับเมตรกับดินสอเพื่อถ่ายระดับลงมาว่าเราต้องการความสูงที่เท่าไหร่ หลังเราจาก mark จุดแล้วเราก็ใช้ปากเตาตีเส้นนะครับ เพื่อเป็นระดับในการวางฉาก ทั้งสี่ด้านนะครับ
ฉีดน้ำน้ำพุ่งไหล ฉีดน้ำ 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 พักบู ฉีดน้ำ พักบูพักบู น้ำ จับแล้ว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 
นี่นะครับวิธีการใส่ทีซอยทีซอยเขาจะมีเขี้ยว มีเขี้ยวตรงนี้สำหรับงานชุบนะครับจะมีเขี้ยวสองข้าง สลับแล้วเนี่ยช่องที่เขาใส่นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ เราใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเขี้ยวเขาจะเข้าปุ๊บเขาจะล็อกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเขี้ยวเขาจะล็อก เขี้ยวเขาจะล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะล็อกเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับใส่ปุ๊บเขี้ยวเขาจะล็อกล็อกเรียบร้อย แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเหลือช่องเล็กๆแบบนี้เราไม่ต้องซื้อทีซอยมาใส่ครับเปลืองตังค์เราใช้เศษทีหลัก เศษทีหลักตัวนี้ครับ เศษทีหลักตัวนี้ครับเราเอามาตัดแล้วเราวางแทนแทนทีซอย เพื่อประหยัดงบเนี่ยครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ นี่ครับทีหลักที่เราตัดแล้วเราวาง นะครับวาง แทนทีซอยเนี่ยประหยัดงบไปเลยครับ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับเอาใช้ทีหลักเลยใช้ทีหลักวางตัดซอยแค่นี้พอครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ว่ามันจะมีเขี้ยวล็อก เราต้องสลับเขี้ยวกับเขานะครับ จะมีเขี้ยวตัวนี้เขี้ยวออกทางนี้อีกตัวหนึ่งเขี้ยวออกมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อความแน่นหนา เพื่อเขาให้บังคับกันไว้เขาจะได้ไม่ดัน หลุดเขี้ยวออกมานะครับเนี่ยผมจะใช้ให้ดู นี่ครับเขี้ยวเขา จะใส่ นี่ครับ เรียบร้อยครับเนี่ยเขี้ยวสองฝั่งเขี้ยวฝั่งนี้กับเขี้ยวฝั่งนี้ครับเขาจะ เนี่ยครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย
ข้ามาวางลง
เนี่ยครับ ส่วนเขี้ยวฝั่งนี้ก็จะมานี่แหละเขาจะ หลับกันไว้เลยไม่ให้ออกไปที่เดิม ดูเขี้ยวฝั่งนี้ครับเนี่ย
จับหัว
เขี้ยวฝั่งนี้เขาก็จะอยู่เหมือนเดิมของเราเนี่ยครับเขาจะล็อกไว้ฟิตให้มันพอดีครับส่วนตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเทิร์นกันหน่อยเพราะงานชุบจะไม่เหมือนงานสแตนเลสโดยทั่วไปสแตนเลสมันจะชนกันขอบแต่ชุบเขาจะขึ้นมา turn ประมาณทักสองมิล เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้งาน ตามนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็ใช้ลวดคล้อง ลวดคล้องเพื่อ รับน้ำหนัก ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จเดี๋ยวถึงขั้นตอน เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูครับแต่ตอนนี้เราขอใส่ทีหลักไปก่อนครับทีซอย ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ใส่ลวดครับ ลวดนะครับผูกไว้รัดไว้ ถ้าเราเริ่มต้นเราไม่ต้องรัดเยอะครับรัดแค่คล้องไว้ให้อยู่เฉยๆเพราะว่าเอาลวดเนี้ยไว้ปรับความตึงความหย่อนหลังเราจะใส่แผ่นแล้วเราจะเห็นครับว่าตรงไหนมันหย่อนตรงไหนมันตึงเราสังเกตแล้วเราค่อยขึ้นมาปรับระดับกันใหม่ ลวดที่ผมใช้ก็จะเป็นลวดของเขาโดยตรงที่มีการชุบครับเรียกลวดชุบนิดนึง เพื่อกันสนิมขึ้นไวครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เรารัดไว้ก่อนอันนี้เรารัดไว้แค่พออยู่ แต่พอเราเอาแผ่นมาลงแล้วเราก็คอยปรับจูนกัน ว่าอันไหนตึงอันไหนหย่อนเราก็มาคลาย แล้วก็ปล่อยแล้วค่อยรัดใหม่ หลังจากเราวางทีหลักและทีซอยเสร็จพร้อมขึงลวด แล้วก็วางฝ้านะครับนะครับวางฝ้าเป็นช่องๆเพื่อให้เขา บังคับตัวกันเองให้มันลงช่องมาได้พอดีครับ โดยที่เราไม่ต้องไปจัดระเบียบอะไรมากแค่วางสลับช่องไว้ก่อน นะครับตามนี้ครับ พอหลังจากนี้เราก็ทำการใส่ฝ้าให้เต็ม ส่วนตรงไหนที่มันหย่อนไม่ตึงไม่เท่ากันเราก็ทำการ ไปปรับที่ลวดตัวนี้นะครับเนี่ย ลวด เราสามารถดึงขึ้นดึงลงแล้วปล่อย ให้หย่อนหรือให้ตึงได้ปรับระดับให้มัน ให้ตรงนะครับ ครับผมเนี่ยตัดแบบนี้นะครับหลังจากนี้ไปเราก็จะใส่ฝ้าให้เต็มนะครับ อย่างห้องเนี้ยผมเสร็จแล้ว เนี่ยครับลวดที่ผมรัด นะครับ นะครับรัดตาม ข้อต่อของเขาเลยรับน้ำหนักได้ดี อันนี้ก็หลังจากที่เราทำฝ้าเสร็จครับเราจะถ่ายให้ดู นี่ครับตามมุมเราเก็บให้เรียบร้อยหมด เศษเล็กเศษน้อยเราก็ตัดใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยครับฝ้า เข้ามุม